อ้าว เอาลงเลย ระดับไหนบอกพี่นะ น้อง ประมาณข้อแรกอ่ะ อ่าประมาณนี้ เอาเอาเสากลางรีบลงหน่อยครับให้เข้ากันนะครับ เสากลาง ลงมาอีก อ่าอ่ะ มาหาพี่แรงน้อยนะ ไม่เคยเกลีย เสากลางดันตลอดเลยครับ อ่า หันหน้าไปดูได้เลย เดี๋ยวเราเอาเต็นท์ลงเพื่อจับจีบโยนผ้ากันนะครับ เอาหัวไอ้ เอาหัวลงได้ ได้ทำงานกันให้สะดวกโอเค วัยรุ่นอยู่ไหนวัยรุ่นน่ะ เก้าอี้หลุยอย่างสวยอ่ะ